กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมสมศักดิ์ โชติรัตนศิริก็ขออนุญาต ที่จะมา ติดตามภาพรวมการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจนะครับ สาระค่อนข้างที่จะมากแต่ว่าผมก็พยายามจะสรุปให้อยู่ในกรอบของเวลานะครับ ประเด็นแรกก็คือ ภาพรวมของ เศรษฐกิจประเทศก็คืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ นะครับ จากที่สำนักต่างๆที่ประกาศออกไป ในเรื่องของ Real จี ดี พี นะครับ มีการคาดการณ์ว่า ในปี หกสี่ เนี่ย จี ดี พี ของประเทศก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ไปถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด หก หก หน่วยงานและสำนัก นะครับ ส่วนปี หกห้า ก็คาดการณ์อยู่ที่ สามจุดเจ็ด ไปถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่มาจากผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ จากภาพรวมนี้แล้วก็ลงไปถึง เรื่องของการรายงานของ ในระบบ e-Mentor ที่สภาพัฒน์ได้ รายงานส่งมาที่ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ในรอบมกราถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็มี สามเป้าหมายหลักนะครับ เป้าแรกก็คือการยกระดับทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยใช้ วัดค่าประสิทธิภาพการ การผลิตรวมของประเทศนะครับ มีค่าเป้าหมายไม่ต่ำกว่าร้อยละ สองจุดห้า ซึ่งในรายงานก็ยัง ไม่มี ปรากฏมีปรากฏตัวเลขในปี หกสอง อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหกหก ก็ยังไม่ได้ ตามค่าเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีอีกตัวที่เป็นตัววัด คือเรื่องของอันดับความสามารถ ในการแข่งขันของประเทศนะครับ มีเป้าหมาย อยู่ที่ ยี่สิบห้า อันดับแรกภายใน ยี่สิบห้า อันดับแรกนะครับ ในปี หกสาม ก็มีการวัดผลอยู่ที่ อันดับที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็ยังยังไม่บรรลุค่าเป้าหมาย การเจริญ ตัวที่สองนะครับ การกระจายความเจริญและความเข้มแข็ง ของภาคสังคม มีการวัดผลจาก ค่าสัมประสิทธิ์ความไม่เสมอภาคนะครับ ว่าจะให้ลดอยู่ที่ ตัวเลข ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลล่าสุดในระบบรายงานปี หกสอง อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับปี หกสาม ก็ไม่ปรากฏรายงาน เอ่อ เป้าหมายที่สามก็คือการปรับบทบาทโครงสร้างและกลไก สถาบันการบริหารจัดการเศรษฐกิจของประเทศ วัดอันดับประสิทธิภาพภาครัฐ เอ่อ มีค่าเป้าหมายอยู่ที่ อันดับสอง ของอาเซียนนะครับ เอ่อ ในรายงานก็มี เขียนว่าปี หกสาม ไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก และอันดับสองของอาเซียน อันนี้ก็ ค่าเป้าหมายก็ น่าจะมีเป้าหมายที่ท้าทายมากกว่านี้นะครับ เอ่อ สรุป ในเรื่องของระบบรายงานการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ ใน Big Rock ที่กำหนดไว้ด้านเศรษฐกิจมี ห้า กิจกรรม ยี่สิบสาม เป้าหมายย่อย นะครับ ก็คือ กิจกรรมแรกนะครับ การสร้างเกษตรมูลค่าสูง มี แปด เป้าหมายย่อย ยี่สิบหก โครงการนะครับ กิจกรรมที่สอง การส่งเสริมและพัฒนา ท่องเที่ยวคุณภาพสูง ห้า เป้าหมายย่อย ยี่สิบเก้า โครงการ กิจกรรมที่สาม การเพิ่มโอกาสผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กในอุตสาหกรรมและบริการ เป้าหมาย ห้า เป้าหมายย่อย สิบ โครงการ กิจกรรมที่สี่ การเป็นศูนย์การค้าและการลงทุนของไทยในภูมิภาค สี่ เป้าหมายย่อย ยี่สิบห้า โครงการ กิจกรรมที่ห้า การพัฒนาศักยภาพคนเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจ หนึ่ง โครงการ นะครับ เอ่อ ในรายงาน ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดมาก แต่ผมขออนุญาตสรุปเป็น ภาพรวมของแนวโน้มของการบรรลุ ค่าเป้าหมายของกิจกรรมปฏิรูปประเทศทั้ง ห้า กิจกรรมและเป้าหมายย่อยต่างๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง กิจกรรมเป้าหมายย่อย ที่มีแนวโน้มการบรรลุ ค่าเป้าหมายน้อย ปานกลาง หรือไม่สามารถประเมินได้ เนื่องจาก ไม่ลงบันทึกในระบบ มีอยู่ สอง กิจกรรม แปด เป้าหมายย่อย หนึ่ง กิจกรรมปฏิรูปด้าน การสร้างเกษตรมูลค่าสูง เจ็ด เป้าหมายย่อย นะครับ ในของเกษตรนี่มีทั้งหมด แปด ก็บรรลุค่าเป้าหมายได้น้อยเนี่ย เจ็ด เป้าหมายย่อยครับ ได้แก่ การปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปสู่เกษตรมูลค่าสูง การขยายพื้นที่ชลประทาน การพัฒนาคลัสเตอร์พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ให้มีความหลากหลายทางชีวภาพ การพัฒนาสหกรณ์การเกษตรให้มีความเข้มแข็ง การสร้างผู้ประกอบการเกษตร การเพิ่มมูลค่า สินค้าเกษตรไปสู่ภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการส่งเสริมเกษตรกรให้เข้าถึง Big Data ในกิจกรรมที่สอง ที่บรรลุได้น้อยนะครับ ก็ได้แก่กิจกรรมปฏิรูปด้านเพิ่มโอกาส เอส เอ็ม อี ในอุตสาหกรรมและบริการเป้าหมาย นะครับ ได้แก่ การพัฒนาระบบนิเวศสำหรับผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะครับ อันนี้ใน รายงานมีการระบุว่า อาจจะไม่ ไม่ประสบความสำเร็จในปี หกสี่ เพราะว่าจะเริ่มในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในกลุ่มนี้เนี่ย คณะกรรมาธิการเห็นควรมีข้อเสนอแนะให้ มีการเร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตาม เป้าหมายและทบทวนแผนงานโครงการให้มีความเหมาะสม กับสถานการณ์ รวมทั้ง การใช้เครื่องมือต่างๆของกระทรวงเกษตรเช่น AgriMap มาประกอบการพิจารณาดำเนินการ ให้เหมาะสม การส่งเสริมบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนที่มีความเชี่ยวชาญ เช่นมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ แล้วก็ควรจะ มีการผลักดัน ในเรื่องของเกษตรที่เป็นสินค้าที่จะมีโอกาสสูงในการทำรายได้ รวมทั้งเห็นควรให้มี คณะกรรมการ กำกับติดตามดูแลเร่งรัดแก้ไขปัญหาในทางปฏิบัติ ในระดับกระทรวงและระดับหน่วยรับงบประมาณ ให้มีการติดตามโดยใกล้ชิด นอกจากนี้ยังเห็นควรให้มีการ รายงานผลการดำเนินการอย่างครบถ้วน และเป็นระบบ อยู่ในระบบ e-Mentor ของสภาพัฒน์เพื่อการติดตามประมวลผลสัมฤทธิ์ต่อไปครับ ประการที่สอง กิจกรรมเป้าหมาย ย่อยที่มีความล่าช้าเนื่องจากมีผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ไม่สามารถดำเนินการได้ มีสองกิจกรรมแปดเป้าหมายย่อย หนึ่ง กิจกรรมปฏิรูปด้านการส่งเสริมและพัฒนาท่องเที่ยวคุณภาพสูง ที่ ทุกค่าเป้า ในเป้าหมายย่อยต่างๆดังนี้ครับการขับเคลื่อน Happy Model การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การส่งเสริมด้านที่พักการเพิ่มความสามารถด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การสนับสนุนการท่องเที่ยวเรือสำราญทางน้ำ สอง กิจกรรมปฏิรูปด้านการศูนย์การการเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนในภูมิภาค ในส่วนของ การพัฒนา โลจิสติกส์เพื่อการสร้างความเชื่อมโยง การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเป็นศูนย์กลางทางการค้า ในภูมิภาค การกำหนดนโยบายและมาตรฐานดึงดูดผู้เชี่ยวชาญนักลงทุนเข้ามาในประเทศ ในกลุ่มนี้มีความเห็นเสนอแนะว่า ควรพิจารณาปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น การใช้ระบบออนไลน์ นะครับ เพื่อการติดตาม กำกับดูแลอย่างใกล้ชิด กรณีกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว ที่ ขณะนี้ไม่สามารถดำเนินการได้ เห็นว่าควรจะให้มีการ ดำเนินการเพิ่มเติมดังนี้ครับ หนึ่ง ให้มีการพัฒนาปรับปรุงฟื้นฟูยกระดับมาตรฐานสิ่งอำนวยความสะดวกของแหล่งท่องเที่ยว สอง จัดทำข้อมูล Big Data เพื่อวิเคราะห์กำหนดกลยุทธ์ด้านท่องเที่ยว พัฒนาสินค้าและบริการที่ตอบสนอง ตามความต้องการของนักท่องเที่ยว สาม จัดทำเว็บไซต์ท่องเที่ยวแบบ Virtual หรือสร้างแพลตฟอร์ม ให้ผู้ประกอบการใช้ประโยชน์ในการขายสินค้าที่ระลึกที่เป็นอัต อัตลักษณ์ในการท่องเที่ยว สาม กิจกรรมและเป้าหมายที่เป็นไปตามแผนครับ มีแนวโน้มที่จะบรรลุค่าเป้าหมายในระดับมาก มีสี่กิจกรรม เจ็ดเป้าหมายครับ หนึ่ง กิจกรรมแรกก็คือ กิจกรรมการปฏิรูปด้านการสร้างเกษตรมูลค่าสูง เรื่องของการ สร้างสนับสนุนทำการเกษตรแบบรวมการผลิตและรวมการจำหน่าย สอง กิจกรรมการปฏิรูปด้านเพิ่มโอกาสของ เอส เอ็ม อี ในอุตสาหกรรมและบริการเป้าหมาย ในส่วนของการ เข้าถึงแหล่งทุนของ เอส เอ็ม อี การเพิ่มประสิทธิภาพและ ประสิทธิภาพของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยเทคโนโลยีและดิจิทัล การเพิ่มขึ้นของสัดส่วนการซื้อ สินค้าและบริการ ของรัฐจาก เอส เอ็ม อี และการพัฒนาระบบนิเวศสำหรับ เอส เอ็ม อี กิจกรรมที่สามได้แก่กิจกรรมปฏิรูปด้าน การเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนของไทยในภูมิภาค ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่ธุรกิจการเงิน การประกันภัย และการบริการ นะครับ กิจกรรมที่สี่ เป็นเรื่องของการปฏิรูปด้านการพัฒนาศักยภาพคนเพื่อพัฒนาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เป็นเรื่องของ หลักสูตรการออกแบบหลักสูตรปริญญาและประกาศนียบัตรในการสร้างผู้ประกอบการและแรงงานที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในอนาคต ในกลุ่มกิจกรรมนี้เนี่ยเห็นคณะกรรมาธิการเห็นสมควรว่า ควรให้มีการขยายผลพัฒนาและต่อยอด รวมทั้งการสร้างสรรค์การรับรู้การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้แผนงานโครงการประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และบางครั้งอาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินการ ร่วมด้วยอย่างเช่นการดำเนินการผ่านออนไลน์ เพื่อไม่ให้เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และก็ขอให้มีการติดตามกำกับดูแลดำเนินการให้เป็นไปตามแผน และกรอบระยะเวลาต่อไป นะครับ ในการขับเคลื่อน Big Rock คณะกรรมาธิการมีความเห็นเพิ่มเติม สี่ สามประเด็นด้วยกันสี่ประเด็นด้วยกันนะครับ แต่ประเด็นที่สี่เนี่ยผมขออนุญาตพูดโดยสรุปเพราะว่าเมื่อวานพูดไปแล้วเอ้ยเมื่อเช้า เมื่อวานพูดไปแล้วครับ หนึ่ง การใช้งานระบบติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ e-Menser สำหรับกิจกรรม Big Rock และการดำเนินการในระยะต่อไป ควรพัฒนาฐานข้อมูลระบบ e-Menser ให้มีการรายงานให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มากที่สุด ปรับปรุงระบบให้มีเสถียรภาพ สามารถเข้าสืบค้นข้อมูลได้ง่าย และควรแยกโครงการ Big Rock ออกมาอย่างชัดเจน ในระบบ e-Menser ยังไม่มีการแยกนะครับ ทั้งนี้อาจจะมีการทบทวนการคัดเลือกโครงการ ที่เป็น Top Priority หรือว่าโครงการสำคัญต่างๆ เนื่องจากที่ผ่านมาเป็นโครงการที่มี สเกลขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก อาจจะส่งผลไม่ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายในประเด็นขับเคลื่อนในภาพรวมของการปฏิรูปประเทศ สอง สำหรับแผนงานโครงการที่มีการดำเนินการล่าช้า อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่เป็นไปตามแผน เห็นควรให้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสม ตามสถานการณ์ และให้คณะ
ท่านสรุปเลยครับใช้เวลาเกินไปห้านาทีมีเพื่อนรออภิปรายอีกสิบกว่าท่านนะครับ
ให้ ครับ ผมผมเหลืออีกข้อเดียวครับ เอ่อ ให้มีคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลเร่งรัด และแก้ไขปัญหาติดตามประเมินผลสัมฤทธิ์ครับ สาม แนวโน้มของการบรรลุ ค่าเป้าหมายของแผนปฏิรูป ประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นสมควรให้เร่งรัดการดำเนินการกิจกรรม การปฏิรูปประเทศให้เป็นไปตามเป้าหมาย โดยปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินการให้เหมาะสมตามสถานการณ์ มีการบูรณาการประสานงานการทำงานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น มีการปรับนำตัวแบบของ ปรับวิธีการส่งเสริมการลงทุนในเรื่องของมาตรการ Limited Quarantine แล้วก็มีการ สกรีน safe zone เพื่อให้เกิดความปลอดภัยความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อมั่นด้านสาธารณสุข เพื่อการส่งเสริมการลงทุน และก็การ ท่องเที่ยวในโอกาสต่อไป สำหรับข้อสุดท้ายเนี่ย การขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศผ่านกลไกด้านงบประมาณให้มีประสิทธิภาพเนี่ย ผมได้พูดไปเมื่อวานแล้ว ในเรื่องของจุดเน้น ในเรื่องยุทธศาสตร์จัดสรรงบประมาณมุ่งเน้นการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ เรื่องของการปรับโครงสร้างแผนงบประมาณให้สอดคล้องกับ แผนการปฏิรูปประเทศและแผนยุทธศาสตร์ชาติ รวมทั้งปรับปรุงวิธีการงบประมาณให้กับกระทรวงและหน่วยงานของรัฐในการกำกับดูแลติดตามประเมินผลสัมฤทธิ์ต่อไป ครับขอบพระคุณครับขอไปที่เกินเวลาครับ
ครับ